นีคค่คุณไพ่ไม่ไพ่ไม่ร้กัะ่ะสวั <c oughs> สดีท่านผู้ชมตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ซองเบาแสงสแนลเนาะมื้อนี้จะได้มาอัดคลิปมาใส่เบ็ดเด้ออยู่นองนองนําคางเนาะเวลานําใหญ่มาจะมาคางอยู่เข็มนําห้อยใหญ่ยเบ็ดได้ใส่แล้วอ,อันตัวเสียวคาแม่นเบ็ดมาแล้ว ติดตามกันได้ว่าัชได้จักตัวแทมืมอนี้วัได้ใส่ดฮอดแรงหมดละมาทำการซองคนมัอน,นี่นะอ่ะติดตามกันว่าัชได้์ลายซ้ำได้อ้าวติดตามกันเลยนี่อันนี้กับเบ็ดเบ็ด,เบ,ดเบ็ดมาเดี๋ยวเราทาเฝ้าชื่อล้างไดรกับเกาะออ๊ ทางนั้นเริ่มแล้วใช่ใหม,ม่บหอด,ดเข้าะว่าต,ตายยังไงโอ้โหได้แล้ว <laughs> โอ้ยลูกปลานินเนมันจะปลาหน่อยสัมนี้นะมันมีปลาใหญ่แล้วลูกปนินเปลี่ยนสีโอ้ม่แล่าม่ล่าม่ลม่าม่นล่เล่ะเร่นล,ลีนนล่สละไม่ก่นะ ก็วะติดลบ่โอ้ตกแล้วโอ้ตกแลยว่า้อมันมาเกาะใจแม่นน่นา่หเป็นยังเราท้าเอาไหมพุ่นุ่นเิ่นมาแล้วโอ้ม้นม้นมาางนี้น เอาละวเซล่ะกำลังตอดซืสอเด้มันทันขึ้นเวทเท่าไหร่อ้าาาารวมกันไปว่าสิเด้จะโตแท้มื่อไหร่โอ้ปนินดำอีกแล้ว โอ้เสดายเป็นตัวใหญ่ครับโอ้ตัวละลูกเออโอ้ฝนตกแหงเลยวะสกนีมหองสัปปะโอหุหมาละมาละโอ้สองอันนี้อยู่ติดมันเป็นปนินน้อยเด้มันบก้นเวทนะบกืนเ็ดบ่อใดเ็ดใหญ่เนี่ะยอันี อโอ้คือจะได้ละโอ้เมดเกาะกันเองเหนียกระมัดอ่ะเวลาผ่านไปแล้วนะฮุ่นฮุ่นฮุ่นแม็นะแม็ดนะโอ้ส่นไลมันมาตอดซ่ื่อนะมันบุกเกินนะตอนนั้นมันเห็ดแทบว่ะมันตัวอีกว่ะ <c oughs> จะสิไปไซอาอเอาละเอาละโออได้แล้ว <laughs> lỏi, nói cả nói phốt, phần ninh này, Xăm cắp à anh ta pa yàng, không hay phuông cái che, <laughs> thôi đi <yào>, học về chui, gần cái <laughs> hạt nhá, หายสุดคุดอยู่ที่อ่อยอยู่มอพี่ไดอยู่มอพี่โนนอ้โหกระนั้นคือแล้วคือแล้วโอ้โหลอยจอดนะเอาไว้ได้แล้วว่าได้แล้วว่า โอ้ปดุปดุปากกังโอ้ยโอ้ยปากกังปากปขอกังมหอดแล้วเอ้ยไหนกังอะไร อาเวลาผ่านพ้นไป2ชั่วโมงโครงการตกป่าของเฮาก็ยังบ่ทันจะยกเลิกเด้อยังดําเนินการต่อไปจังได๋ว่าม่วนมานอยู่บ่ต้บ่เกิดคําดางเด้มึงน่ะ าาม,มาไปเบอร์ยูคองมาได้จักรโต้ละอ,อลาไล่เป็นโต้หนะก็ไล่เติมได้เนาะทำเป็นตัว,น,ตน,น,ตวน้อยโอ้อยฮอตโลแล้วเนี่ยรวมทางคองทางเอยอเยังฮอตโลเนาะเฮ้ยได้แล้วโลวไป วนวนวนเดี๋ยวนี้ก็เวลาสี่โมงปลายนะหาโมงก็แาจริงจิ้มื่อนนะสไลม์เตเปานนินปะปะกังปะกคอกังเลยตัวนะึ่งเอาลุ้นกันต่อไปวัาสิได้เพิ่มอีกว่ ร <c oughs> ีบไปกูจบ้านเลยม่ไกเหมืนคนไหนให้เกาะตรนนันออกติกตอนนันนิ่งเอาได้ไหรุดล่ะนี่มันใครมาบ้างกิ่โลดึงนะ่ดึงรุดไปมันรุดทบมาเดียวเบ็ดบูมีเงี้ยงเบ็ดตัวนี้ตัวขี้ร่าย โอ้ตัวนี้แม่นละตัวนี้แม่นละแต่ตัวพ่อนกันเคว่าโอเคว่าโอ้ยกิจโอเคละเน่ปลาหน่อยหน่อยเอ้ยนะปลาลุนแต่ลุนว่าได้ปลาซามมนะปลายางพวงกีเจ้าสินะยางน้อยมันก็เป็นปลาคือกัน โอ้อยฝึกฟันเพิ่มแล้วฮนเอเ็แล้วยอดโลโโล้อะไ้มาละสองตัว

อ no ่ต <Del ire> ่อไปเลยต่อไปเลยลุนรุนเลยอย่างนีย <Say ar S 2> ่งนี้อนนแหลโอ้โหหาทงไหมโอ้ตัวนี้ตัวนี้โอ้เรียบร้อยตัวนี้แมเจ้าตาย คือมิดชิดละ,โอ,ะลอโอ้ยว้าวเป็นอย่างพิษวังแล้วแเลียนไปเลียนมาดิดักเสียวมัมง้งนวนันเด็กประมูลมันต่งวัดอาป็นนนี่คือวัดดำมอะไรวะป็นนธรมรมชาติวะเนี่ยน,น,นินอัปเดตเปนอัปเดต ปนิวันนอกอะไรเงี้ยนะมันเลรได้ขมุนได้ตัวมาได้แล้วอโห้วกินแล้ววันนั้นนะ ค่อยอแห้งโคตรน้อยเกินตัวนน่เลยกระแห้งมาแล้วนั่นแน่มันมันเกาะปากมันน้อยนึงน่อมันกคาดปากมันกคาดเรือยๆมันได้ขามนมีนวยมีว้โอ้ย โอ้ได้ไลแล้วอะไรมันปนินหน่อยอิสเมืนปนินออกนองมาค้างอยู่นี่ส่วงอันนาฝนตกบวจักหน่สวงน้ำใญ่สุดแล้วอ๋อดุลกันต่อไปหกโมงได้จึงจึงจะหมดภารกิจน่อภารกิจมื้อนี้เนี่ยมาแต่สามโมงนะหมดหกโมง ความสิได้ฮอตจักโลแท้ขนาดมันปั้นนิ่งใหญ่สำอางมือในปั้นนี่เท่าได้ฮอตเท้าก็แล้วสิที่มันน้อยหวนอย่างได้ใจมันนี่ระมาณวะโอ้บุมาณโย่โอ้บุมาณเลยขโมนมันนี่กะตัวนึงได้นนนเนาะปลาตาบวัวกินเบ็ดวาวนะฮะข้ามวนมวนมวน,มน

อ้ามมมมวมวลมวนมวลมวลไซเบตมาใน,น,าน,นไหนะเบตมึงได้หมอแสงเลยยอมยอมอ้าหมดเวลานาะทีแล้วจะได้เก็บเบตเมือ่อว่าหมดเวลาละวันนี้นะมีแต่ไปสรุปเบิบ้ง <b ừng S 2> ว่าปลาได้เท่าไดได้จักโตเลยโอ,โอ้โตคือจิบคือจิไล่บอลลอนหอกอะไรเป็นโตอนไรเป็นกิโลัวเนาะอ่ะไปเบิ้งปลาอยู่ในคลองสรุป บามสิได <ersch> oh. ้จ <Slack smile> um ักโตจักโลกันแท้โอ้หอดประมาณสองโลได้เนี่ยโอ้มันยุบปนินตัวนี้บักดำดำปนินยัง เปน็นทะเลมา <laughs> เปน็นทะเลฮ <c oughs> ะจะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครได้เห็นละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะเด้อ <c oughs> เพื่อเป็นกำลังใจกัน <c oughs> ถ้ารสใจกับคอมเมนต์ยอกกันได้ฮะสำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้